อืม มาแล้วจ้า เดี๋ยวดูก่อน เฮ้ยวันดี อะไรเอ้าเฮ้ย เฮ้ย ขอดื่มกาแฟสักนิด ปะโถ่สแต็กวางสิ เลยดีจัง เดี๋ยวดูสิไม่มีอะไร มาแล้วครับ นี่ผมซื้อพิซซ่ามาให้คุณกินไม่กิน เฮ้ยผมผมซื้อแครอทมาให้ แซนด์วิชเอาไหมครับไม่เอา พิซซ่าไม่ ไม่เอา บอกว่าไม่เอาไง บอกไม่เอาไง ไม่เอา โอ๊ยกูรู้แล้ว มาแล้ว โอ้โอ้ โอ้โอ้ฟ็อกซี่หายแล้วทำไงดี แกตายอียามได้ชุดโอ้ย ทำไมต้องเป็นกู แกอุตส่าห์ช่วยชีวิตคนมาตั้งสิ แต่ทำไมยังต้องมาพ่ายแพ้กับฉัน จะต้องพ่ายแพ้กับเด็กเหรอเนี่ย ไอ้ลุงเจี๊ยบ ว่าโต ได้ชุด ได้เวลาเล่นแล้วว้าวสนุกเลยกูเล่นด้วยดีกว่า เล่นเลยฉันอยู่ตรงนี้ฉันอยู่นี่ฉันอยู่ตรงนี้หรอกเอ้ยฉันอยู่ตรงนี้หรอกเอ้ยฉันอยู่นี่หรอกเฮ้ยวันนี้นะเราคือโกลเด้นเฟรดดี้ไปเถอะ เฮ้ยวันนี้ปิดแม่งเลยเอ้ย จะอะไร โอ้ยไหนวะ เธอตัวไอ้สักดีชิกามาเองเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลยเดี๋ยวเลย What the fuck เอ้ยอาจจะ ไฟดับฉันลืมเติมค่าไฟแน่เลย
ให้เล่นสองเครื่องเลยเหรอคนเดียวอ่ะ
ผมถ่ายคลิปลง YouTube What the เป็นอะไร อาจจะ ตายซะเอา เย้หกโมงเช้าเร็ว
อืมพระเอก
เออ เอ๊ะ สวัสดีนะ เออเป็นอะไร เออ เป็นลมหมดสติ เออเอ้ยวันนี้วันนี้วันนี้เออ เออ เออ เออเออ เออกิน อะไรวะกูไปแล้วเออให้คิดตายเถอะ